Toyota Motor ประเทศไทย เผยโฉม อีโคคาร์แฮชแบ็ก Yaris และ อีโคคาร์ซีดานยอดนิยม Ativ รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ ในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบ โดยในวันนี้เราขอพามาชม Yaris และ Ativ สี่ แบบ สี่ สไตล์ ที่เป็นรุ่นมาตรฐาน และรุ่นที่มาพร้อมชุดแต่งพิเศษ โดยชุดแต่งพิเศษ Shadow Package นำเสนอภายใต้แนวคิด Cool and Premium Sport Style สะท้อนการออกแบบสปอร์ต พรีเมียม มีระดับ ด้วยชุดตกแต่ง สเกิร์ตกันชนหน้า สติกเกอร์ตกแต่งด้านข้าง และภายในมีสคัฟเพลทและกล่องแขวนอเนกประสงค์ ส่วนชุดตกแต่งพิเศษ Flash Package นำเสนอภายใต้แนวคิด Sophisticated Outstanding Style ที่เสริมความทันสมัย โฉบเฉี่ยว และดูโดดเด่น สะดุดตามากยิ่งขึ้น ด้วยชุดอุปกรณ์ตกแต่ง สเกิร์ตกันชนหน้า ชุดตกแต่งซุ้มล้อ ชุดสติกเกอร์ตกแต่ง และฝาครอบกระจกมองข้าง โดยลูกค้าสามารถเลือกรูปแบบที่ชอบและเป็นเจ้าของได้ง่าย โดยจ่ายเพิ่มในยอดการผ่อนชำระ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนสำหรับชุดแต่ง Shadow Package และ สองร้อยสี่สิบสาม บาทต่อเดือนสำหรับชุดแต่ง Flash Package คำนวณจากการเช่าซื้อนาน เจ็ดสิบสอง เดือน ซึ่งลูกค้าสามารถติดต่อผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศ Yaris และ Ativ สามารถตอบโจทย์และตอบสนองความต้องการของกลุ่มลูกค้าได้ ด้วยดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม ฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน พร้อมด้วยระบบความปลอดภัยมาตรฐานระดับโลกของรถยนต์ Toyota Toyota Safety Sense ที่เหนือกว่ารถยนต์ระดับเดียวกัน โดยเฉพาะระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี เอ ที่มีครั้งแรกในตลาดรถยนต์นั่งอีโคคาร์ ดีไซน์ภายนอกใหม่ กระจังหน้าสีดำแบบ Mesh ดีไซน์สปอร์ตสำหรับ Yaris เฉพาะตัว และกระจังหน้าสีดำแบบ Horizontal Line ดีไซน์พรีเมียมสำหรับ Ativ ไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Multi Reflector พร้อมระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และระบบ Follow Me Home ระบบจะเปิดไฟอัตโนมัติ เมื่อเข้าสู่ที่ที่มีแสงสว่างน้อย และเมื่อกลับมาในที่ที่มีแสงสว่าง ไฟหน้าจะปิดเองอัตโนมัติ นอกจากนี้เมื่อดับรถแล้ว ไฟจะยังสว่างต่อ สามสิบ วินาที เพิ่มความปลอดภัยก่อนเข้าบ้าน เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium และรุ่น Sport ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี Light Guiding ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ เพื่อให้รถที่อยู่ด้านหน้าสังเกตเห็นในเวลากลางวันได้ง่าย เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium และรุ่น Sport ไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี ล้ำสมัย เพิ่มทัศนวิสัยการขับขี่ให้คมชัด เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium สเกิร์ตด้านข้างซ้ายขวาและหลัง เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium และรุ่น Sport สปอยเลอร์หลังสีดำเงา เฉพาะ Ativ รุ่น Sport Premium และรุ่น Sport ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding Sport เท่ในทุกมิติ ล้อลอยปัดเงาสี two-tone ขนาด สิบห้า นิ้ว เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium และรุ่น Sport หลังคาสีดำ Attitude Black Mica มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เฉพาะ Yaris รุ่น Sport Premium ดีไซน์ภายใน ใหม่ วัสดุตกแต่งภายในสีเงินเข้ม ใหม่ ช่องต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า ยู เอส บี สอง ช่องสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium มาตรวัดเรืองแสง Optitron พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสี ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว หน้าจอสัมผัสขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว รองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay เบาะหนังและหนังสังเคราะห์ พร้อมเบาะนั่งคู่หน้าทรงสปอร์ต เฉพาะ Yaris รุ่น Sport Premium และ Ativ รุ่น Sport Premium และรุ่น Sport ระบบเปิดประตูอัจฉริยะ Smart Entry และระบบ Start อัจฉริยะ Push Start ควบคุมการล็อก ปลดล็อกประตู และสตาร์ทเครื่องยนต์อย่างง่ายดาย เพียงปลายนิ้วสัมผัส ความสุขสบาย ใหม่ที่ปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ ควบคุมโดยเซ็นเซอร์ตรวจจับของเหลวและความเร็วที่บริเวณกระจกด้านหน้า เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium ใหม่กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ ช่วยปรับลดแสงจากไฟหน้ารถที่ขับตามหลังยามค่ำคืนแบบอัตโนมัติ เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังขนาดใหญ่ กว้างขวาง บรรจุของได้เต็มที่ เบาะด้านหลังแยกพับได้ หกสิบ สี่สิบ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ภายในรถได้ตามต้องการ เฉพาะ Yaris รุ่น Sport Premium และรุ่น Sport ความปลอดภัยมาตรฐานระดับโลกของรถ Toyota Toyota Safety Sense ใหม่ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium ใหม่ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium กล้องบันทึกภาพหน้าหลัง บันทึกภาพความเคลื่อนไหว ทั้งขณะเดินทางและขณะดับเครื่องยนต์ โดยเซ็นเซอร์สามารถตรวจจับแรงสั่นสะเทือน และบันทึกภาพกรณีพบสิ่งผิดปกติ เฉพาะ Yaris และ Ativ รุ่น Sport Premium ขุมพลังของ Yaris และ Ativ ใหม่ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน Dual วี วี ที ไอ อี สี่ สูบ Double Overhead Camshaft ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบสอง แรงม้า พี เอส ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที พร้อมระบบตัดการทำงานของเครื่องยนต์อัตโนมัติ Stop and Start System ผ่านการรับรองมาตรฐานมลพิษ Euro ไฟว์ มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ พร้อม Shift Lock และฟังก์ชัน S Mode เลือกเป็นเจ้าของ Yaris รุ่นปรับโฉมใหม่ สาม รุ่นย่อยได้แก่ Sport Premium จากเดิมคือรุ่น High Sport จากเดิมคือรุ่น Mid และ Entry โดยมีทั้งหมด แปด สี โดยเป็นสีใหม่ สอง สีได้แก่ ใหม่ สีขาวมุก Platinum White Pearl เฉพาะรุ่น Sport Premium ใหม่ สีฟ้า Cyan Metallic เฉพาะ Yaris รุ่น Sport และรุ่น Entry พิเศษหลังคาดำสำหรับ Yaris รุ่น Sport Premium เท่านั้น โดยมีราคาจำหน่ายซึ่งรวมภาษีมูลค่าเพิ่มและเครื่องปรับอากาศแล้ว ดังนี้ รุ่น Sport Premium หลังคาดำ เกียร์อัตโนมัติ ราคา หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท รุ่น Sport Premium เกียร์อัตโนมัติ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Sport เกียร์อัตโนมัติ ราคา หกแสนเก้าพัน บาท รุ่น Entry เกียร์อัตโนมัติ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลือกเป็นเจ้าของ Ativ รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ สาม รุ่นย่อย เจ็ด สี โดยมีสีใหม่ สอง สีคือ ใหม่ สีขาวมุก Platinum White Pearl เฉพาะรุ่น Sport Premium ใหม่ สีน้ำเงิน Greyish Blue Metallic โดยมีราคาจำหน่ายซึ่งรวมภาษีมูลค่าเพิ่มและเครื่องปรับอากาศแล้ว ดังนี้ รุ่น Sport Premium เกียร์อัตโนมัติ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท รุ่น Sport เกียร์อัตโนมัติ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Entry เกียร์อัตโนมัติ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ทดลองขับได้ตั้งแต่วันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าทั่วประเทศ และ Toyota Driving Experience Park บางนากิโลเมตร สาม ร่วมสัมผัส Yaris และ Ativ รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ ได้ที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุม ไบเทคบางนากรุงเทพ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ